ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับรถชนนะครับเป็นเรื่องของคนขับรถแท็กซี่นะครับไปชนรถของคนอื่นนะครับพอไปชนแล้วเนี่ยโจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยเขาเป็นบริษัทประกันนะครับเขาก็มายื่นฟ้องต่อศาลฟ้องคนขับนะครับแท็กซี่เนี่ยเป็นจำเลยที่1เขาก็ฟ้องจำเลยที่2นะครับสหกรณ์ที่อนุญาตให้คนเนี่ยเอารถมาวิ่งร่วมกันเนี่ยนะครับติดตาสัญลักษณ์ตรงข้างประตูเห็นชัดนะครับข้อเท็จจริงในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาสมมุติว่าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถูกรถชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับถ้าเกิดในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะมีคำพิพากษาว่าอย่างไรก่อนที่เราจะไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นทีนี้ครับคดีเนี้ยก็นอกจากมาตรา 420 แล้วนะครับก็ยังมีมาตรา 425 นะครับในกรณีที่ลูกจ้างนะครับไป กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยแล้วก็กระทำในทางการที่จ้างเนี่ยให้นายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดด้วยเดี๋ยวเรามาดูหลักก่อนนะครับในมาตรา 425 เนี่ยนะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับทั้งคนขับแล้วก็สหกรณ์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันทีเนี้ยครับพอไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างแล้วเนี่ย คดีเนี่ยครับศาลเนี่ยท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 427 นะครับซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ว่าบทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลม แล้วก็นอกจาก3มาตราที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับคดีนี้ศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 821 นะครับก็เรื่องของตัวแทนเชิดเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับ บุคคลใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนของตนอันนี้ครับก็เป็นหลักกฎหมายเนี่ยในมาตรา 821 เป็นเรื่องของตัวแทนเชิดเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่2นะครับดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ของตนโดยยอมให้จำเลยที่1นะครับนำรถแท็กซี่ออกวิ่งรับคนโดยสารในนามสหกรณ์แท็กซี่อิสระจำกัด ซึ่งเป็นชื่อของจำเลยที่2โดยเปิดเผยโดยจำเลยที่2เนี่ยมีผลประโยชน์จากการที่สมาชิกนะครับที่นำรถเนี่ยเข้ามาวิ่งร่วมเท่ากับว่าจำเลยที่2นะครับ เชิดให้จำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่2จำเลยที่2เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตนะครับเสมือนว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 821 นะครับเมื่อจำเลยที่1เนี่ยขับรถไปเนี่ยกระทำละเมิดอันต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์จำเลยที่2เนี่ยจึงต้องรับผิดร่วมกันด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 427 ประกอบมาตรา 821 นะครับคดีเนี่ยครับผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องนะครับยื่นฟ้องจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วก็มายื่นฟ้องเนี่ยจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นสหกรณ์แท็กซี่นะครับจำเลยที่1เนี่ยเอารถเนี่ยมาวิ่งนะครับแล้วก็จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ด้วยดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุละเมิดเกิดขึ้นนะครับกับบุคคลภายนอกเนี่ยสหกรณ์นะครับจะมาปฏิเสธความรับผิดไม่ได้เลย คดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าจำเลยที่1นะครับขับรถยนต์โดยประมาทชนรถยนต์คันซึ่งเอาประกันภัยไว้กับโจทก์เสียหายโจทก์เนี่ยต้องเสียค่าซ่อมไปเนี่ย 6,700 บาทจำเลยที่1เนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างหรือกิจการเพื่อประโยชน์ของจำเลยที่2หรือเพื่อประโยชน์ร่วมกันจึงขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกันใช้เงินจำนวน 6,700 บาทให้แก่โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ยพอเขายื่นฟ้องแล้วนะครับ จำเลยที่1นะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาก็คือไม่ได้มาต่อสู้คดีเลยนะครับจำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยในคดีนี้ครับให้การว่าจำเลยที่2เนี่ยไม่มีนิติสัมพันธ์หรือส่วนได้เสียใดๆร่วมกับจำเลยที่1จึงไม่ต้องรับผิดและไม่รับรองว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นคนขับรถโดยประมาทก็คือจำเลยที่2ซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยนะครับเขาก็ยื่นคำให้การต่อสู้เลยเขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีนิติสัมพันธ์เนี่ยกับจำเลยที่1คนขับนะครับจำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นคนขับเนี่ยไม่ได้ประมาทนะครับคดีเนี่ยครับพอ จากการที่ศาลท่านเนี่ยตรวจจากคำฟ้องคำให้การของจำเลยและก็จากการสืบพยานแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันใช้ค่าซ่อมรถเนี่ยจำนวน 5,700 บาทแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ยนะครับ พอศาลท่านตัดสินมาแบบนี้ใช่ไหมครับจำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นสหกรณ์นะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเขาก็ยื่นอุทธรณ์เลยนะครับศาลอุทธรณ์นะครับพิพากษาแก้นะครับว่าให้ยกฟ้องเฉพาะจำเลยที่2เอาละครับยุ่งเลยครับตอนนี้สองศาลนะครับตัดสินเนี่ยแตกต่างกันคนขับนะครับยังต้องรับผิดอยู่แต่ว่าสหกรณ์นะครับเขาเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายกเลยนะครับก็คือไม่ต้องร่วมรับผิด พอสองศาลตัดสินมาแบบนี้นะครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์เนี่ยฎีกาให้จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับจำเลยที่2เป็นสหกรณ์มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบการเดินรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารตามกฎกระทรวงฉบับที่34นะครับพ.ศ. 2513นะครับซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่พ.ศ. 2519นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. 2473นะครับ ในขณะที่ศาลท่านวินิจฉัยในคดีนี้นะครับคดีนี้แม้จะไม่ได้ความว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนค่าจ้างจากจำเลยที่2ก็ตามแต่โจทก์เนี่ยฟ้องว่าจำเลยที่1เนี่ยได้กระทำในกิจการเพื่อประโยชน์ของจำเลยที่2หรือเพื่อประโยชน์ร่วมกันด้วยและคดีได้ความว่าจำเลยที่2นะครับดำเนินกิจการเนี่ยตามวัตถุประสงค์ของตนโดยยอมให้จำเลยที่1นะครับนำรถแท็กซี่เนี่ยออกวิ่งรับคนโดยสารในนามสหกรณ์แท็กซี่อิสระจำกัดซึ่งเป็นชื่อของจำเลยที่2เนี่ยโดยเปิดเผยนะครับโดยจำเลยที่2เนี่ยมีผลประโยชน์จากสมาชิกที่นำรถเนี่ยเข้าวิ่งร่วมนั้นเท่ากับจำเลยที่2นะครับเชิดให้จำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่2นั่นเองบุคคลทั่วไปเนี่ยย่อมเข้าใจว่าจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ประกอบการการเดินรถแท็กซี่รับบรรทุกคนโดยสารคันนั้นในกิจการของจำเลยที่2เองฉะนั้นนะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 821 นะครับเมื่อจำเลยที่1เนี่ยขับรถไปกระทำละเมิดอันต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์เช่นนี้จำเลยที่2เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดด้วยเสมือนเป็นตัวการตัวแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยครับมาตรา 427 และก็มาตรา 821 นะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่2เนี่ยรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ยร่วมกับจำเลยที่ 1 ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ในคดีนี้ครับท่านเนี่ยพิพากษายกฟ้องสหกรณ์แท็กซี่ออกไปเลยนะครับก็คือไม่ต้องรับผิดแต่ว่าในคดีนี้ครับศาลฎีกาเนี่ยท่านมองว่า จำเลยที่2นะครับยินยอมนะครับก็คือไปเชิดตัวจำเลยที่1นะครับมาขับรถในนามของสหกรณ์ของตนเองนะครับพอเกิดเหตุละเมิดเกิดขึ้นเนี่ยจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยต้องร่วมรับผิดเลยถ้ามุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปศึกษาคำพิพากษาฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถเนี่ยเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3116/2523 นะครับเช่นเคยนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่า รายการนี้เป็นรายการที่ดีและก็มีสาระและเป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมานะครับให้กับทีมงานทนายอ้อทีมงานทนายอ้อเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคนที่ขับรถนะครับแล้วถูกคนอื่นเนี่ยชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับคู่กรณีนะครับก็เพิกเฉยเลยท่านก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปตามเรื่องอะไรต่างๆอย่างไรเนี่ยนะครับท่านเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามเนี่ยกับทีมงานทนายอ้อได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลได้หรือว่าท่านเนี่ยจะได้สามารถเนี่ยนะครับไปเรียกร้องกับคู่กรณีได้สำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านนะครับรีบเข้าไปเยียวยาเขาเลยนะครับเอาเงินเข้าไปช่วยเหลือเขาบางคนนะครับประสบอุบัติเหตุเนี่ยถูกรถชนเนี่ยรักษาตัวนะครับ3 เดือน 6 เดือนเลยบางคนเป็นปีนะครับท่านเนี่ยถ้าท่านขับรถไปชนเขาแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับต้องรีบเข้าไปดูแลเขานะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเราผิดแล้วเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปแก้ไขนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งฝ่ายคนที่ถูกชนหรือว่าคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราเผลอไปเล่นมือถือนะครับไม่ทันได้ดูเนี่ยเงยขึ้นมาเนี่ยตึ้มชนแล้วนะครับอยากให้ท่านเนี่ยปฏิบัติด้วยความระมัดระวังเลยสำหรับคนที่มีรถนะครับอยากให้ ทำพรบนะครับท่านอย่าให้พรบขาดแล้วก็ประกันภาคสมัครใจนะครับต้องทำไว้เลยคุ้มครองบุคคลภายนอกเนี่ยต่อคนนะครับวงเงินสัก1ล้านบาทนะครับในกรณีที่ต่อชีวิตร่างกายอนามัยแล้วก็ต่อครั้งเนี่ยสัก10ล้านบาทนะครับในส่วนของทรัพย์สินนะครับของบุคคลภายนอกเนี่ยท่านก็ซื้อขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมานะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยท่านก็จะได้อุ่นใจนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ